สวัสดีค่ะมินีแซ่บเว่อร์ค่ะ
โอ๊ย โอ้ย โอ้ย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  ผัดเนื้อใบยี่หร่าจ้า เนื้อใส่ใบยี่หร่านะจ๊ะ
ใส่พริกนะคะ
โอ้ย นี่ค่ะเนื้อเนื้อสวยๆเลยค่ะเนื้อเสือ เนื้อส่วนของ ส่วนเสือร้องไห้นะคะ
ขอโทษค่ะ
โอ้โห ไหวไหมไหวไหมตากล้องไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวเหรอ อ้าวใส่ ทีนี้เห็ดหอม ลงไป
ต่อไปด้วยอะไรเอ่ย
อ่ะ รสดีจ้า ชูรส
น้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง
ประมาณสักช้อนหนึ่ง
อืมอืมคั่วให้สุก คั่วให้สุกได้ที่แล้วก็ใส่ใบยี่หร่าจ้าเห็นนะคะ ตัดเนื้อใบยี่หร่าของเรา ตากล้องเอาให้ไหวนะตานี่ค่ะ แค่เห็นชัดๆเลยค่ะ
เห็นแล้วเห็นเห็นชัดมากเลยค่ะ
ชัดมากเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็นปะคะ
เห็นจ้า
อ่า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  อ่า เนื้อเนื้อส่วนนี้คือเสือร้องไห้นะคะ
เสือร้องไห้ตลาดทอง
อืม เสือร้องไห้ มันมีมันมี มันมีที่ไปที่มาเดี๋ยวตอนกินได้ยายจะ นั่นให้ดู อ้าว แค่นี้นะคะ อ่าแค่นี้แหละไปกินกันเลยไปกินกันเลยค่ะจ้า
สวัสดีค่ะ
มินิเซเวอร์ วันนี้มากิน เนื้อ ถั่วเนื้อ
สวยวันนี้เพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมานะคะ
โอ้ย
ตบกล้องมา วิ
อุ้ย
วิ ตูดแหลมอะ
อย่าลากอย่าลาก เกือบไปไหมนี่ค่ะ
โอ้ย
น่ากินไหมคะ เสือร้องไห้ผัดพริก เสือร้องไห้ผัดพริกใบอะไรที่ยี่หร่า
ใบยี่หร่าจ้า
เสือร้องไห้ผัดพริกใส่ใบยี่หร่าจ้ะ
หืม
ผัก ไม่ได้เตรียมผักเลยวันนี้อันมีขิงอ่อนอืมสโลเลยจ้าสโลเลย
เลิศนะ
อืม
อูข้าวเหนียวเลิศมากเลย
อืม
มีลูกโดดด้วย อือหือ อืม
อืม
อร่อยมาก ถ้าทำขายนะคนติดใจมาก ผม อืม
อื ม
อืม ชอบกินแบบนี้ อืม ทุกอย่าง อืม อืม มันยานะ
หอมแดง
นี่จะกินผักให้หมดเลย
กินเลย กินเยอะ
อืม อืม เนื้อเนาะอืม อืม กินกับพวกนั้นอร่อย
มันจะเหนียวนิดๆกรึบกรึบกรึบ
เนื้อมันก็ต้องเหนียว
อืม
เสือร้องไห้มันเป็นส่วนไหนอะยาย
อืมเราเพิ่งกิน เรากินไม่ลง
หรอ นี่ ใส่ปากไปเลย
อืม
เรื่อง
จ้ะ
เอาว่าเด้งถึงอ่ะ
ดึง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 
อืม เฮ้ยกูดมาก
เนื้อติดมันผักพริกผัดผัดพริก ใส่ใบยี่หร่า
มันหอมนะ
อ๋อ
เนาะ กลับไปเลย อือหือกลับไปอ่ะ อือหือ ใช่เหรอ อืม ที่สุด นี่อากาศไม่ร้อนนะคะทุกคน
สองคนก็จะไม่หมดละมั้งเนี่ย
อือหือ ไปอ่ะ
อืม
อืมน่ะ เมื่อก่อนกินไม่เป็นนะ อยู่กับยายยายสอนกินกินเป็นหมดเลย เป็นยานะ ทำไม มันหอม อร่อย เนี่ย อืมเรื่องของ เนี่ย อืม กูด ไปเลย
อืม
ถูกใจ มาเจอแล้วคน
วิธีทำก็ พริกแห้ง หรือพริกแดงก็ได้ตำกระเทียม ตำแต่กระเทียม แต่หัวหอมนิดนึง แล้วเอาพริกลงไปผัดเอาพริกลงไปผัดพอพริกหอมๆแล้วเอาเนื้อที่หั่นเนี่ยลงไปรวนเลยค่ะ ลงไปผัด
ไฟไม่ต้องแรง
ไฟพอดี
ไม่งั้นพริกมันไหม้
รวนให้เหลืองน่ากินแล้วก็เอาชูรสรสดีลงแค่นั้นแหละ น้ำปลาร้าลงนิดนึงน้ำปลาลงหน่อยนึง พอได้ที่แล้วก็เอา ใบ ใบยี่หร่าใบยี่หร่าลง ใบยี่หร่าลงผัดแล้วก็ แต่ แต่ยายนี่ใช้น้ำมันงานะ
น้ำมันงามันหอม
น้ำมันงาลงกระทะเอาพริกลงใส่น้ำมันงา
โอ้ยหนูไม่เคยกินเลยนะเนี่ยครั้งแรกในชีวิต ทุกคน ชอบ หอมนะอืม
กินเยอะ เดี๋ยวลองให้ผัดพริก ใบยี่หร่า
อืม ใส่อย่างนี้ไปเลย กินอย่างนี้เลยอืม อืม แล้วก็ อืม
ถ้าเกิดไม่ใส่น้ำมัน <coughs> มันก็จะเป็น
เออ
ขัวเนื้อ <coughs> ขัวขัวเนื้อขัวเนื้อบ้านเฮานะที่ขัวเนื้อย่ำกินดองอะนะ
อืม
เอาเนื้อไปสับแล้วขัวแห้งๆกันนะแบบเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ <coughs> ใส่น้ำมันงานในจังนั้นมันมันแซ่บมันหอม เนี่ย แต่คันบ่ใส่น้ำมันงากับแบบขัวเนื้อบ้านเฮา
วันนี้มีพร้อมวิธีทำด้วยนะคะทุกคน
อืม
มีวิธีทำอยู่หน้าคลิปเลยค่ะ อยู่ต้นคลิป
ต้นคลิปหน้าคลิปก็ไม่รู้
ต้นคลิปค่ะ
อืม
อืม อืม มาจ้า
อ่า
ครับ อืม
อืม
รส
อืม
very good มากค่ะทุกคน
แล้วก็
บาย
อืม อืม
ขอบคุณน้ำดื่มจากตามินลยาภูลสวัสดิ์นะคะ ไม่ <laughs> พอพอซ้ำนี่ล่ะ
คลิปนี้กับพ่อสำนีเด้อเว้าเล่าดูเว้าเล่าดู
คลิปนี้ก็พอซ้ำนี่เด้อ
อืม
อย่าเจ็บ อย่าป่วยรวยๆเฮงๆบ๊ายบายค่ะ
รวยรวยรวยเฮ งจ้า
พบกันใหม่นะคะ